จบสิ้นเส้นทางบันเทิง นักแสดงหนุ่มถูกตัดสินจำคุก 30 ปีคดีข่มขืน อีกหนึ่งคดีอื้อฉาวที่ขึ้นศาลมาต่อเนื่องในที่สุดก็ได้บทสรุปสำหรับแดนนี่มาสเตอร์สัน แดนนี่ มาสเตอร์สัน นักแสดงจากซีรีส์ดัง 70S Show วัย 47 ปีถูกตั้งข้อหาข่มขืนผู้หญิง 3 คนเมื่อเกือบ 20 ปีก่อนและใช้เวลาสอบสวนมานานถึง 3 ปีแม้ว่าเจ้าตัวจะยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิด และพร้อมพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองในชั้นศาล คืบหน้าล่าสุดสื่อต่างประเทศรายงานตรงกันว่า แดนนี่มาสเตอร์สันได้ถูกควบคุมตัวอยู่ในคุกใน ขณะนี้เขารอการย้ายไปยังเรือนจำของรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเขาจะรับโทษจำคุก 30 ปีถึงตลอดชีวิตในข้อหาข่มขืน แหล่งข่าวบอกกับ TMZ ว่าแดนนี่อยู่ภายใต้การเฝ้าระวังด้วยวิดีโอตลอด 24 ชั่วโมง และผู้คุมเข้ามาในห้องขังของเขาทุกๆ 30 นาทีเพื่อตรวจสอบเขา โดยมีเป้าหมายเพื่อติดตามดูสภาพจิตใจของเขา เพื่อให้แน่ใจว่าเขาปลอดภัย เพราะหากแดนนี่แสดงอาการทางจิตหรือแจ้งทีมงานหรือรองผู้อำนวยการเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิต ว่าเขาจะถูกพาไปตรวจสุขภาพจิตสแตททันที ชอนฮอนเล่ทนายความของแดนนี่บอกกับ TMZ ว่านักแสดงมีจิตใจเข้มแข็ง และรู้สึกมั่นใจว่าคำตัดสินของเขาจะถูกยกเลิกเมื่อมีการอุทธรณ์ โดยพิจารณาจากการประชุมของเขากับทนายความอุทธรณ์ชั้นนำหลายคน